เวลา 16:40 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังโรงยิมเนเซียม โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานวิภาวดีเขตพญาไทในพิธีปิดหลักสูตรและมอบประกาศนียบัตรพร้อมเครื่องหมายหลักสูตรจิตอาสา 904 แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 5/63 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการฝึกหลักสูตรจิตอาสา 904 เพื่อให้ผู้ที่รับการฝึกเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคม มีจิตสาธารณะ ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สามารถเป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน สังคมและประเทศชาติ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปถ่ายทอดให้กับชุมชนในท้องถิ่นของตน โดยหลักสูตรครั้งนี้ทำการฝึกตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ถึง 29 ธันวาคม 2563 โดยมีข้าราชบริพารในพระองค์ ข้าราชการทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน และภาคประชาชน จาก 32 หน่วยงานเข้ารับการฝึกอบรม ซึ่งเน้นการฝึกปฏิบัติ การศึกษาเป็นคณะ รวมทั้งการบรรยายจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเน้นการสื่อสารสองทางระหว่างผู้สอนและผู้เรียน แบ่งเป็น 6 หมวดวิชา คิดเป็น 462 ชั่วโมง ประกอบด้วยการพัฒนาบุคลิกภาพ อุดมการณ์และสถาบันพระมหากษัตริย์ องค์ความรู้จิตอาสา วิชาชีพ วิชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการฝึกปฏิบัติ รวมทั้งการศึกษาดูงาน โดยมีการแบ่งกลุ่มสัมมนานำประสบการณ์และความรู้มาแลกเปลี่ยนและเป็นข้อเสนอแนะรวมทั้งนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด อาทิ เรื่องโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยวิธี CPR